เส้นนุ่มๆจ้า นี่แหละจ้าเพื่อนๆ ถ้าเฮาเส้นไปลวกก่อนเฮาจะได้เส้นนุ่มๆจ้า แล้วก็มาคลุกเข้ากับเครื่องปรุงที่เฮามีนะจ๊ะ มาม่ากลิ่นหอมหอม เครื่องกระแน่นมากเลยจ้า สองจานใหญ่เส้นนุ่มๆ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าเพื่อนๆจ้า ขอบคุณมากๆนะจ้าที่ชมคลิป ขอบคุณจ้าที่รับชมผู้สนับสนุนจ้า ให้เพื่อนๆเบิ่งเส้นมื้อนี้จะออกรสชาติหวานนิดนึง เพราะว่าเติมน้ำตาลไปสองช้อนนะจ๊ะ ชอบจ้า ชอบรสชาติใดปรุงรสชาตินั่นเลยจ้า เส้นแบบนี้ ว้าว เส้นนุ่มมากๆ ใส่จานพร้อมกินแล้วจ้า ลงคลิปทุกมื้อนะจ้าเพื่อนๆ เป็นกำลังใจให้กันเบิ่งเส้นนุ่มๆจ้า นี่แหละจ้าเพื่อนๆ ถ้าเฮาเส้นไปลวกก่อนเฮาจะได้เส้นนุ่มๆจ้า แล้วก็มาคลุกเข้ากับเครื่องปรุงที่เฮามีนะจ๊ะ มาม่ากลิ่นหอมหอม เครื่องกระแน่นมากเลยจ้า สองจานใหญ่เส้นนุ่มๆ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าเพื่อนๆ ผักสุกตามด้วยไข่แล้วก็ตามด้วยเส้น คลุกเข้าเส้นจ้า แล้วตามด้วยแฮมของเฮานะจ๊ะ มื้อนี้ผัดได้สองจานใหญ่เลยจ้า นี่ ว้าว เส้นนุ่มมากๆ ใส่จานพร้อมกินแล้วจ้า ลงคลิปทุกมื้อนะจ้าเพื่อนๆ เป็นกำลังใจให้กัน ผักสุกตามด้วยไข่แล้วก็ตามด้วยเส้น คลุกเข้าเส้นจ้า แล้วตามด้วยแฮมของเฮานะจ๊ะ มื้อนี้ผัดได้สองจานใหญ่เลยจ้าของเฮา นุ่มๆ เพื่อนๆ พอใส่เส้นแล้วผัดไฟอ่อนนะจ๊ะ เพราะว่าหมูของเฮาสุกแล้วจ้า หมูสุก ผัดมาม่าครัววิไลนะจ๊ะ ลองไปทำดูจ้า เส้นนุ่มมาก ชอบจ้า ปรุงง่ายๆนะจ๊ะ ตามใจจ้าทุกคน มีความสุขในการทำคลิปนะจ๊ะ เพราะ
เส้นมาม่าเตรียมผัด มื้อนี้เราจะผัดมาม่านะจ๊ะ เครื่องของเราจ้า หมูสับกับแฮมนะจ๊ะ พร้อมกับผัก
จ้าทุกคน มีความสุขในการทำคลิปนะจ๊ะ เพราะผักสุกตามด้วยไข่แล้วก็ตามด้วยเส้น คลุกเข้าเส้นจ้า แล้วตามด้วยแฮมของเฮานะจ๊ะ มื้อนี้ผัดได้สองจานใหญ่เลยจ้า นี่ ว้าว เส้นนุ่มมากๆ ใส่จานพร้อมกินแล้วจ้า ลงคลิปทุกมื้อนะจ้าเพื่อนๆ เป็นกำลังใจให้กัน ของเฮาไปลวกน้ำก่อนจ้า เส้นจะได้อ่อนนุ่มแบบนี้เลยจ้า เอามาผัดคลุกเข้าง่ายๆนะจ๊ะ ปรุงรสตามใจชอบจ้า ผัดมาม่าครัววิไลนะจ๊ะ ลองไปทำดูจ้า เส้นนุ่มมาก ชอบจ้า ปรุงง่ายๆนะจ๊ะ ตามใจถึงเส้นนุ่มๆจ้า นี่แหละจ้าเพื่อนๆ ถ้าเฮาเส้นไปลวกก่อนเฮาจะได้เส้นนุ่มๆจ้า แล้วก็มาคลุกเข้ากับเครื่องปรุงที่เฮามีนะจ๊ะ เราจ้า บ๊ายบายบ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดี เอ ไอ แพลตฟอร์ม Facebook ถูกบ้านจ้า คลิปผัดมาม่านะจ๊ะ ผัดหมูของเฮาให้สุกก่อน ปรุงเครื่องไปเลยจ้า ใส่ผักสุกตามด้วยไข่แล้วก็ตามด้วยเส้นคลุกเคล้าเส้นจ้า แล้วตามด้วยแฮมของเฮานะจ๊ะ มื้อนี้ผัดได้สองจานใหญ่เลยจ้าทุกคน มีความสุขในการทำคลิปนะจ๊ะ พอสุกตามด้วยเส้น เคล็ดบ่ลับจ้า ก่อนผัดเส้น เอาเส้นผักสุกตามด้วยไข่แล้วก็ตามด้วยเส้นคลุกเคล้าเส้นจ้า แล้วตามด้วยแฮมของเฮานะจ๊ะ มื้อนี้ผัดได้สองจานใหญ่เลยจ้า ผัดแล้วได้จานใหญ่เลยจ้า เพราะว่าเครื่องเยอะมาก ใส่ผัก ใส่แฮมเนาะ กลิ่นหอมหอมมาตักใส่จานกัน เฮาจะได้กลิ่นหอมหอม หอมเครื่องปรุงหอมซอส หอมกลิ่นกระทะจ้า พร้อมตักใส่จานแล้วนะจ๊ะ คลิปวิไลจะเป็น
ไปผัดกันเลยจ้า
ชมคลิปเพื่อนให้จบจ้า หน้าที่ของเฮาเนาะ จะบอกว่า สวัสดี เอ ไอ แพลตฟอร์ม Facebook ถูกบ้านจ้า คลิปผัดมาม่านะจ๊ะ ผัดหมูของเฮาให้สุกก่อน ปรุงเครื่องไปเลยจ้า ใส่ครัววิไลจ้า เคล็ดบ่ลับจ้าเพื่อนๆ พอเฮาผัด พอเฮาใส่เส้นแล้ว ใช้ไฟอ่อนคลุกเคล้าให้เข้ากันจ้า ของเฮานุ่มๆ เพื่อนๆ พอใส่เส้นแล้วผัดไฟอ่อนนะจ๊ะ เพราะว่าหมูของเฮาสุกแล้วจ้า หมูสุกสุกตามด้วยเส้น เคล็ดบ่ลับจ้า ก่อนผัดเส้น เอาเส้น มื้อนี้จะออกรสชาติหวานนิดนึง เพราะว่าเติมน้ำตาลไปสองช้อนนะจ๊ะ ชอบจ้า ชอบรสชาติใด ปรุงรสชาตินั่นเลยจ้า เส้นเป็นคลิปทำกับข้าวจ้า คอนเทนต์อยู่รอบตัว แม่บ้านครีเอเตอร์นะจ๊ะ ทำกับข้าวจ้า เฮากะถ่ายคลิปไปด้วย งานของเฮาใช้เครื่องปรุง เติมน้ำตาลไปสองช้อน ซีอิ๊วขาวไปช้อนหนึ่ง ตามด้วยผัก พอผักของเฮาสุกตามด้วยไข่นะคะ พอไข่จ้า ขอบคุณมากๆนะจ้าที่ชมคลิป ขอบคุณจ้าที่รับชมผู้สนับสนุนจ้า ให้เพื่อนๆเบิ่งเส้นผัดมาม่าครัววิไลนะจ๊ะ ลองไปทำดูจ้า เส้นนุ่มมาก ชอบจ้า ปรุงง่ายๆนะจ๊ะ ตามใจ สวัสดี เอ ไอ แพลตฟอร์ม Facebook ถูกบ้านจ้า คลิปผัดมาม่านะจ๊ะ ผัดหมูของเฮาให้สุกก่อน ปรุงเครื่องไปเลยจ้า ของเฮานุ่มมากๆจ้า ลองไปทำดูนะจ๊ะเพื่อนๆ ก่อนผัดเฮาจะเอาเส้นของเฮาไปลวกก่อนจ้า เฮาจะได้เส้นนุ่มๆแบบของเฮานุ่มมากๆจ้า ลองไปทำดูนะจ๊ะเพื่อนๆ ก่อนผัดเราจะเอาเส้นของเฮาไปลวกก่อนจ้า เฮาจะได้เส้นนุ่มๆแบบของเฮาไปลวกน้ำก่อนจ้า เส้นจะได้อ่อนนุ่มแบบนี้เลยจ้า เอามาผัดคลุกเคล้าง่ายๆนะจ๊ะ ปรุงรสตามใจชอบจ้า
ค่ะ ไปผัดกันเลยจ้า
ของเฮาไปลวกน้ำก่อนจ้า เส้นจะได้อ่อนนุ่มแบบนี้เลยจ้า เอามาผัดคลุกเคล้าง่ายๆนะจ๊ะ ปรุงรสตามใจชอบจ้า ผัดแล้วได้จานใหญ่เลยจ้า เพราะว่าเครื่องเยอะมาก ใส่ผัก ใส่แฮมเนาะ กลิ่นหอมหอมมาตักใส่จานกันเราจ้า bye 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 เจอกันคลิปหน้าจ้า เฮานุ่มมากๆจ้า ลองไปทำดูนะจ๊ะเพื่อนๆ ก่อนผัดเราจะเอาเส้นของเฮาไปลวกก่อนจ้า เฮาจะได้เส้นนุ่มๆแบบใส่เครื่องปรุง เติมน้ำตาลไปสองช้อน ซีอิ๊วขาวไปช้อนหนึ่ง ตามด้วยผัก พอผักของเฮาสุกตามด้วยไข่นะคะ พอไข่ครัววิไลจ้า เคล็ดลับจ้าเพื่อนๆ พอเฮาผัดพอเฮาใส่เส้นแล้วใช้ไฟอ่อนคลุกเคล้าให้เข้ากันจ้า เป็นคลิปทำกับข้าวจ้า คอนเทนต์อยู่รอบตัว แม่บ้านครีเอเตอร์นะจ้า ทำกับข้าวจ้าเฮากะถ่ายคลิปไปด้วย งานของเฮาจ้า ขอบคุณมากๆนะจ้าที่ชมคลิป ขอบคุณจ้าที่รับชมผู้สนับสนุนจ้า ให้เพื่อนๆเบิ่งเส้นเป็นคลิปทำกับข้าวจ้า คอนเทนต์อยู่รอบตัว แม่บ้านครีเอเตอร์นะจ้า ทำกับข้าวจ้าเฮากะถ่ายคลิปไปด้วย งานของเฮาจ้าทุกคน มีความสุขในการทำคลิปนะจ๊ะ เพราะแบบนี้ ว้าว เส้นนุ่มมากๆ ใส่จานพร้อมกินแล้วจ้า ลงคลิปทุกมื้อนะจ้าเพื่อนๆ เป็นกำลังใจให้กันจ้า ขอบคุณมากๆนะจ้าที่ชมคลิป ขอบคุณจ้าที่รับชมผู้สนับสนุนจ้า ให้เพื่อนๆเบิ่งเส้นค่ะ เครื่องแน่นๆจ้า มีหมูสับ มีแฮมนะจ้า ให้จ้าทุกคน มีความสุขในการทำคลิปนะจ๊ะ พอใส่เครื่องปรุง เติมน้ำตาลไปสองช้อน ซีอิ๊วขาวไปช้อนหนึ่ง ตามด้วยผัก พอผักของเฮาสุกตามด้วยไข่นะคะ พอไข่ผัดแล้วได้จานใหญ่เลยจ้า เพราะว่าเครื่องเยอะมาก ใส่ผัก ใส่แฮมเนาะ กลิ่นหอมหอมมาตักใส่จานกันชมคลิปเพื่อนให้จบจ้า หน้าที่ของเฮาเนาะ จะบอกว่าใส่เครื่องปรุง เติมน้ำตาลไปสองช้อน ซีอิ๊วขาวไปช้อนหนึ่ง ตามด้วยผัก พอผักของเฮาสุกตามด้วยไข่นะคะ พอไข่ถึงเส้นนุ่มๆจ้า นี่แหละจ้าเพื่อนๆ ถ้าเฮาเส้นไปลวกก่อน เฮาจะได้เส้นนุ่มๆจ้า แล้วก็มาคลุกเข้ากับเครื่องปรุงที่เฮามีนะจ๊ะ มาม่ากลิ่นหอมหอม เครื่องกระแน่นมากเลยจ้า สองจานใหญ่เส้นนุ่มๆ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าเพื่อนๆ สวัสดี เอ ไอ แพลตฟอร์ม Facebook ถูกบ้านจ้า คลิปผัดมาม่านะจ้า ผัดหมูของเฮาให้สุกก่อน ปรุงเครื่องไปเลยจ้า เฮาจะได้กลิ่นหอมๆ หอมเครื่องปรุงหอมซอส หอมกลิ่นกระทะจ้า พร้อมตักใส่จานแล้วนะจ๊ะ